สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องทำกินในถิ่นเรา เดี๋ยววันนี้จะพามาหากับข้าวนะครับ พอดีมาตัดหญ้าที่สวน ดักไอ้โง่ไว้ ดักไว้ตั้งแต่เมื่อวานไม่ได้ดู พอดีกะว่าตัดหญ้าเสร็จเดี๋ยวจะดูหากับข้าวกลับบ้านไปครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้ปลาอะไรมั่ง นี่ครับมีปลาเข้าแล้วดักไว้เมื่อวาน มีปลาเข้าอยู่ลอยตายก็มีนะตายเต็มเลย เมื่อวานไม่ได้ดูไง กะว่าวันนี้มาทำงานแล้วตอนเย็นๆนี่จะเอาไปทำกับข้าวถ้าได้ ไม่ได้ดูเลย ตายเพียบเลยนะ ต้องลุยน้ำแล้วเนี่ยลงน้ำก่อน โอ้แต่เยอะอยู่นะเนี่ย เปียกหน่อยละ แก้ผ้าไม่ได้เดี๋ยวโป๊ะ โอ้ โอ้ได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่ นี่ครับได้เยอะอยู่ครับนี่ครับ มันมีตายมีเน่าก็มีเดี๋ยวเลือกแต่ตัวดีๆไปทำ น่าจะทำปลาจ่อมอร่อยเนี่ย นี่ครับ โอ้ร่วง โอ้ นี่ครับ ปลาซ่าเพียบเลย นี่ อันนี้บ้านผมเรียกปลาชะโอนเนี่ย ปลาซ่าเพียบเลย เดี๋ยวเย็นนี้ก็ได้กับข้าวแล้วเนี่ย ได้ปลาไปทำกับข้าวแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับ ไม่อดแล้วนะครับ เย็นนี้ลูกไม่ร้องแล้ว